ยศยุพรรณนำสาระดีๆ แล้วก็ความสวยงามของดอกกระดุมทองมาฝากกันนะคะ วันนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับยศยุพรรณด้วยนะคะ กระดุมทองหรือเบญจมาศเครือนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นไม้เลื้อยคลุมดินนะคะ ลำต้นแตกแขนงทอดเลื้อยไปตามผิวดินนะคะ ปลายกิ่งมักจะชูตั้งขึ้นนะคะ ลำต้นจะมีสีน้ำตาลแดงเรื่อ มีขนประปรายอะค่ะ รากก็จะแตกตามช่อนะคะ ใบของกระดุมทองจะเป็นใบเดี่ยวค่ะ เรียงตรงข้ามใบรูปรีกว้างหรือลูกไข่กว้างประมาณ สองถึงห้า เซนติเมตรนะคะ ยาวประมาณ ห้าจุดห้า เซนติเมตรนะคะ ปลายใบแหลมโคนใบจะสอบนะคะ ขอบใบจักเล็กน้อย มีจักเป็นรูปสามเหลี่ยมกลางแผ่นใบทั้งสองข้างอะค่ะ ก้านใบก็จะสั้นมากนะคะ สำหรับดอกก็จะมีสีเหลืองอะค่ะ ออกเป็นดอกเดี่ยวตามซอกใบที่ปลายกิ่งค่ะ มีใบประดับรูปรีเรียงซ้อนกันสองชั้นนะคะ ชั้นละ สี่ถึงห้า ใบอะค่ะ ที่ขอบใบประดับจะมีขนนะคะ ดอกวงนอกจะเป็นดอกเพศเมียค่ะ มี แปดถึงสิบ ดอกนะคะ โคนกลีบดอกวงนอก จะเชื่อมติดกันเป็นหลอดสั้นนะคะ ปลายกลีบแยกเป็นสามแฉกนะคะ ดอกวงในเป็นดอกสมบูรณ์เพศค่ะ มีขนาดเล็กกว่าแล้วก็จำนวนมากกว่าค่ะ โคนกลีบดอกวงในเชื่อมติดกันเป็นหลอด ปลายกลีบแยกเป็นห้าแฉกนะคะ สำหรับผลของกระดุมทองนะคะ ผลจะแห้งเป็นรูปไข่กลับอะค่ะ ยาวประมาณ ห้า มิลลิเมตรนะคะ ปลายยอดจะมีเยื่อสีขาวรูปถ้วยค่ะ เมล็ดอ่อนรูปเป็นรูปสามเหลี่ยมปลายแหลมอะค่ะ สีจะดำเป็นมันนะคะ สำหรับกระดุมทองนั้นนะคะ ก็จะมีสรรพคุณ เช่นส่วนยอดของต้นกระดุมทองเลื้อยนะคะ เราสามารถนำมารับประทานแก้มกับลาบได้นะคะ จากการศึกษาสรรพคุณของกระดุมทองเลื้อยนะคะ ในด้านนำมาใช้ประโยชน์ด้านพืชสมุนไพร ก็จะมีการค้นพบสรรพคุณว่าสามารถนำมารับประทานเพื่อลดกรดในกระเพาะอาหารได้อะค่ะ สำหรับเรื่องการใช้งานด้านภูมิทัศน์นะคะ สามารถปลูกเป็นพืชคลุมดินบริเวณที่ลาดเอียงหรือริมสระน้ำตามธรรมชาตินะคะ เพื่อป้องกันการพังทลายของดินนะคะ ปลูกบริเวณเกาะกลางถนนแทนหญ้าก็ได้ค่ะ การปลูกแล้วก็การดูแลรักษานะคะ การเลี้ยงดูปูเสื่อกระดุมทองเลื้อยนะคะ ก็จะเป็นพืชที่ชอบดินชุ่มนะคะ แล้วก็ทนต่อสภาพแห้งแล้งได้ดีค่ะ ชอบพื้นที่โล่งที่มีแสงแดดส่องถึงตลอดวันนะคะ แต่ไม่ชอบอากาศหนาวเย็น เติบโตได้ดีในทุกสภาพดินค่ะ กระดุมทองเลื้อยสามารถขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ดค่ะ และการปักชำกิ่ง แต่วิธีที่นิยมคือการปักชำกิ่งค่ะ เช่นต้นนี้ก็เหมือนกันนะคะ เนื่องจากติดง่ายและทำได้รวดเร็ว โดยใช้กิ่งยาวประมาณ สิบห้ ห้าถึงยี่สิบ เซนติเมตรนะคะ ปักเสียบบริเวณที่เราต้องการปลูกค่ะ เพียงไม่กี่วันรากก็จะงอกนะคะ แล้วก็เติบโตเป็นต้นใหม่ได้ในระยะและ <laughs> ต้นใหม่ได้นะคะ ในระยะในขออภัยค่ะ ในระยะแรกอาจจะต้องคอยกำจัดวัชพืชบ้างนะคะ แต่หากต้นปลูกติดแล้วกระดุมทองเลื้อยก็สามารถเติบโตแข่งกับวัชพืชชนิดอื่นๆได้ดีค่ะ แต่บางครั้งในบางพื้นที่นะคะ กระทุมกระดุมทองเลื้อย มีการเติบโตแล้วก็ขยายกิ่งใหม่ที่รวดเร็ว จึงจำเป็นต้องคอยตัดเป็นระยะอะค่ะ ประโยชน์ก็จำแนกได้ดังนี้อะค่ะ ข้อที่หนึ่งก็จะใช้เป็นไม้ดอกไม้ประดับในกระถางหรือแปลงจัดสวนค่ะ อาจปลูกเป็นพืชเดี่ยวหรือปลูกเป็นไม้ระดับล่างเพื่อคลุมดินในสวนนะคะ เพื่อจัดแต่งอะค่ะ ประโยชน์ข้อที่สองนะคะ ใช้ปลูกคลุมดินเพื่อเพิ่มความชุ่มชื่นแก่หน้าดินค่ะ และป้องกันการพังทลายของหน้าดินนะคะ ในข้อที่สามก็จะใช้ปลูกแทนหญ้าในสนามหญ้าค่ะ เนื่องจากปกคลุมแปลงได้เร็ว และสามารถป้องกันหญ้าชนิดอื่นเติบโตได้ในแปลงอะค่ะ ในข้อที่สี่นะคะ กลีบดอกสามารถนำมาตากแห้งบดเป็นผงใช้สำหรับเป็นสีผสมอาหารหรือสีย้อมผ้าได้ค่ะ ประโยชน์ข้อที่ห้านะคะ พูดถึงเมล็ดค่ะ นำมาสกัดเป็นน้ำมันใช้สำหรับปรุงประกอบอาหารได้ค่ะ ข้อที่หกนะคะ น้ำมันจากเมล็ดกระดุมทองเลื้อยนี้นะคะ นำมาใช้ประโยชน์อย่างอื่น เช่น ใช้เป็นส่วนผสมกับเครื่องสำอางสำหรับบำรุงผิว ใช้ทานวดกล้ามเนื้อ ใช้นวดใช้นวดบำรุงผมเป็นต้นนะคะ สรรพคุณกระดุมทองเลื้อย แล้วก็สารคลอโรฟิลในลำต้น แล้วก็ใบนะคะ มีฤทธิ์ป้องกัน ตับเรื่องในในเรื่องสารพิษนะคะ ช่วยรักษาโรคตับอักเสบ กระตุ้นการทำงานของตับ สารคลอโรฟิลจะทำให้ตับทำงานอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ช่วยให้ผลิตน้ำย่อยได้ตามปกตินะคะ ป้องกันอาหารไม่ไม่ย่อยอะค่ะ และก็ต้านโรคติดเชื้อค่ะ ใบแล้วก็ลำต้นเราก็จะนำสามารถนำมาบดให้ละเอียดใช้เป็นยาพอกแผลแก้ฟกช้ำนะคะ ดอกรวมถึงลำต้นแล้วก็ใบเมื่อนำมาต้มน้ำรับประทานช่วยลดไข้ช่วยย่อยอาหาร สำหรับต้นที่เห็นนี้นะคะ ก็นำมาปลูกไว้ในกระถางอะค่ะ เวลาแตกยอดก็จะสวยงามน่าทานมากเลยล่ะค่ะ ก็เด็ดมาทานพร้อมๆกับยอดของบอระเพ็ดนะคะ มาทานกับน้ำตกส้มตำแล้วก็ลาบนะคะ ก็อร่อยดีนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับยศยุพรรณนะคะ